อะไรครับ
จะทำนับถึงหนึ่งร้อยครับ
จะนับ
จะนับถึงหนึ่งร้อย
นับอะไรครับ
นับอันนี้
นับเลข
นับเลข
เอาใหม่นะอ้าวภูโตบอก วันนี้ภูโตจะมานับเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยครับ
วันนี้พี่โตจะมารับเลขหนึ่งถึงร้อยครับ English first.
อ่าโอเค go
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty,
อือฮึ yes
thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty,
Wow.
forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty,
Fifth
fifty,
อ่าฮะ
fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred.
เย้ อ้าว ภาษาต่อไป
ภาษาไทยครับ
โอเค ภาษาไทย เริ่มเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เฮ้ย เก้าเก้าอันนี้
เก้า
อ่า
สิบ
โอเค
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สาม สี่
อืม
สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบเก้า
เฮ้ยห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า อะไร
อ่าเลขอะไรครับ
เลข
เลขอะไรครับ
สี่สิบ
อืม ไม่ใช่ครับ เลขอะไรครับ
ไม่รู้
อ่ะลองนับ นับดู นับ นับหนึ่งอ้าวหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็อะไร หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ อ่ะ
ห้าสิบ
อ่ะนี่ห้าสิบเก้าแล้ว ห้าแล้วห้าแล้วอะไร
แต่ว่า
เลขอะไรนี่เลขอะไร
เลข
อ่ะนับตรงนี้ นับตรงนี้ นี่เลขอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า เลขอะไรครับ
หก
อ่าหก
หกสิบ
อ่าหกสิบอ่าไปต่อ
หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้า อะไร
อืม อ่าลองนับดู เลขอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า หกเจ็ดเจ็ด
อ่า อ่า เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบ แปด เจ็ดสิบเก้า เจ็ด
หืม
สิบ
หืม
เก้าสิบ
เจ็ดแล้วอะไร
เก้าสิบ
ไม่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า
แปด
อ่า
สิบ
อ่าแปดสิบ
แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้า แปดสิบ
อืมแปดสิบเก้าแล้ว
เก้าสิบ
อ่าเก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อย
เย้
ภาษาจีน
อ่าภาษาจีนอ่าจงเหวิน อ่าจงเหวินตุ้ยมา
ทุทิทุเป็น
อ่า 中文
เป็น เป็นเลย
อ่าจงเหวินจงเหวินอ่าตาปู ตาปูจุนไปหาเรามา
เอาเลย
อ่า อ้าว อ้าวโจ
二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九十四
嗯，十九，
十四
二
二十
啊二十，
二十一二十二二十三二十四二十五二十六二十七二十八二十九二十。
嗯嗯嗯，
我不知道，我就不知道。
啊，什么什么后什么后啊
九
啊，
七
一二
三
啊什么后
三
啊三十
三十
三十啊三十
一三十二三十三
三十
四三十
三十啊三十一
十一
三十二
三十二
三十
三
三啊
三十
四啊
三十五三十六三十八
三十七三十七
三十七三十八
三
三十三十八
三十什么？
五
三十九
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 อ้าว
三
อ้าว来
三
三十九四什么四
四สอง
四十อ่ะซื่อซื้อ
四十，四十一，四十二，四十三，四十四，四十五，四十六，四十七，四十八，四十九，
五
五六，
五十
五十，五十一，五十，五，五十一二，二十，二十三，二十四，
เอ้ย 五十二五十二
五十二，
五十二
二十二，
อ่า
二十三，
อืม
二十四，
五十四
二十四，
อ่า五十四อ่า
二十四，二十อะไร
五十
五，
อ่า
五十六，五十七，五十八，五十
九九
七十，
五十九
五十九，呃，五十，
什什么
我不知道。
อ่าอ่าอ่ะ一
一二三四五六，
อ่า什么号
六十，
อ่า六十
六，六十一，六十二，六十三，六十四，六十五，六十
六
四，
六十六
六十六，六十七，六十八，
六十
六十九，
九
六十九，我不知道，
什么号
我不知道。
อ่า什么号
一，我不知道。一二三四五六七，
อ่า
七四，
七十
一十，七十一，一十二，七十三，七十四，七十五，七十六，七十八，
七
七
七十七
十，七十七，七十八，七十九，六百，
八八什么？
八十，
八十
八十，八十，我不知道。
八十什么？
八十一，八十二，八十三，八十四，八十五，八十六，八十八，
八十七
八十七，八十八。
八十
一二三四五六七八九十。
嗯嗯
一二三四五六七八九
อ่า八十什么？
九
八十九对吗？อ่า八十九
八十
哎啊和九九什么？
九十
啊九十。
九十一，九十二，九十三，九十四，九十五，九十六九十八
九十七
九十四
九十七
九十四
九
九十八九十
九十九十九
一百九十九
อ่ะสมอ
嗯一百
เย้สามภาษาเสร็จแล้ว
พ่อ นับถึงหนึ่งร้อยได้แล้ว
โอ้โห
พ่อนับ
สามภาษาครับวันนี้
ร้อยสามสาม
หนึ่งถึงหนึ่งร้อยไม่ตัดต่อครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเค ยาวๆ ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกห้า PLUTO สามขวบสิบเอ็ดเดือนครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
นับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามภาษา
ยี่สิบ